กลุ่มวังขนาย ร่วมกับ บริษัทปุ๋ยหมักแผ่นดินทอง เสนอ รายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียว สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับรายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียวครับพาคุณผู้ชมเดินทางมาอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาหรือว่าโคราชนั่นเองครับวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมนั้นไปรู้จักกับอีกหนึ่งเกษตรกรนะครับที่มีหัวใจเป็นเกษตรอินทรีย์ครับตอนนี้ครับผมอยู่กับพี่ปาครับพี่ปาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นต้องถามเลยมาถึงเห็นป้ายก่อนเลยฮะไร่อรหันต์
ครับ
นะครับแล้วก็ที่สำคัญครับสวนเกษตรสวนกระแสแค่พอเพียง
แค่พอเพียงครับ
นะฮะนี่เป็นสโลแกนของที่นี่เลย
สโลแกนของผมเองครับ
อืมนะฮะทำไมสนใจทำการเกษตรอินทรีย์
คือดินของเราเนี่ยมันมันเสื่อมมามากแล้ว
ครับ
ก็เลยคิดแบบใหม่ เมื่อก่อนผมก็ทำเมื่อก่อนก็ทำเคมีนะ
อืมอืมอืม
ก็ลงเคมีตลอดสองสามปีที่ผ่านมาก็เลย
ครับ
มันมันไม่ได้ดีขึ้นเลย ก็เลยมีแต่จะเสื่อมลง ก็เลยหันมาทำอินทรีย์อย่างเต็มตัวตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วล่ะ
อืม อืม อืมอืมอืมปีที่แล้วเริ่มทำอินทรีย์อย่างเต็มตัว
ครับ ปีปีที่แล้วเริ่ม
เริ่ม
เริ่มเพิ่งจุดประกายเริ่มแล้วก็ปีนี้อย่างเต็มตัว
อืม ปีนี้เต็มตัวเลย
ครับ
นะครับการเริ่มต้นในการปรับเปลี่ยนวิถีจากเคมีเป็นอินทรีย์เนี่ย
ครับ
นะฮะเริ่มต้นยังไง
คือมีการทดลองปลูกก่อน คือการปลูกพืชผลเนี่ยผมทำอยู่สามแบบหนึ่งก็คือปลูกเพื่อเรียนรู้ก่อน
ครับ อืม
สองปลูกปลูกเพื่อขายผลผลิต
อืม
สามปลูกเพื่อขายผลพลอยได้ มันเริ่มจากมันเริ่มจากการปลูกเพื่อเรียนรู้
อืม คืออยากจะรู้ก่อน
ใช่ใช่เรียนรู้เพราะระหว่างอินทรีย์กับเคมีใส่กันเลย
อืมอืม ฮะ
อินทรีย์เคมีความแตกต่างมันมีอะไรมั่ง
อืมอืม
แน่นอนเอกเคมีนี่สุขภาพเสื่อมแน่ลดลงแน่
ครับ
แต่พอมามาอินทรีย์นี่ทำให้สุขภาพเราดีขึ้นนะแล้วก็แล้วก็ในเรื่องของผลผลิต
อืม อืม ครับ
ถามว่าแตกต่างกันไหม
อืม
แตกต่าง
อืม
แต่แตกต่างแตกต่างในในถ้าในเชิงปริมาณเนี่ยโอเคใกล้เคียงกันแต่มาแตกต่างตรงที่ว่าอินทรีย์เราได้อะไรเราได้หนึ่งคุณภาพชีวิตที่ดีกว่า
ครับ อืม
สองสำคัญมากเลยก็คือเรื่องของคอสต้นทุนการผลิต
อื
อ่าสามสำคัญอีกก็คือเรื่องของอ่า
ม
safety
อืม
อ่าก็คือทำให้ชีวิตเรามีชีวิตที่ดีกว่าแล้วก็อีกสำคัญอันหนึ่งก็คือเรื่องของอ่าผลผลิตที่เราได้กินได้เลย
อืม อืม อืม
ไม่ต้องล้างครับอินทรีย์ผมกินได้เลยไปไปข้างหลังจะเจอเดี๋ยวเจอแตงเดี๋ยวเจอถั่วจับเด็กกินได้เลย
ครับทุกอย่าง
เออ
คือพูดง่ายๆคือที่นี่เป็นอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยฮะ
อินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้
อืมณปัจจุบันนะฮะคือเป็นเกษตรอินทรีย์แบบเต็มตัวแล้วแหละตอนนี้
ครับ ครับ ใช่
นะครับผมถามนิดนึงครับอย่างพื้นที่ตรงนี้เมื่อก่อนทำอะไร
อ่าละแวกนี้ทั้งหมดเลย
อือฮึ
แทบจะว่าทั้งศูนย์เงินกันทั้งหมดก็เลยก็ทำมันสำปะหลัง เก้าสิบเก้า
อือฮึ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันสำปะหลังแล้วก็มีอ้อยอีกประมาณ
อือฮึ
สิบเปอร์เซ็นต์
อืมนะครับนี่คือพื้นที่ทั้งหมดเลย
ใช่
ทำไมถึงสนใจในเรื่องของการเกษตรเพราะจริงๆแล้วผมคุยกับพี่ปานะครับว่าจริงๆแล้วอาชีพจริงๆแล้วอ่ะคือทำงานโรงงานแหละ
ครับ
นะครับทำอะไรฮะที่โรงงาน
โรงงานจะเป็นโรงงานทำเกี่ยวกับฮาร์ดดิสก์ใช่ไหมครับถ้าถ้าชื่อโรงงานนี่คือบริษัทซีเกตซีเกตจะเป็น
อือฮึ อืมอืมอืม
อันดับหนึ่ง
ครับ
ในการส่งออกฮาร์ดดิสก์นะครับก็คืออะไรคอมพิวเตอร์นั่นแหละ
ครับครับ อืม
ก็ทำในตำแหน่ง supervisor
อือฮึ
ควบคุมกระบวนการผลิตทั้งหมด
อืม
แล้วก็คือบรรยากาศซีเกตไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาคือทำสี่วันหยุดสองวันทำสี่วันหยุดสองวัน
ก็เลยมีเวลาว่าง
ใช่
อา
ไอ้สอง่วันแล้วก็มาไล่แบบนี้ครับมีความสุขดีอยู่กับเกษตรธรรมชาติ
อ่า ครับผม นะฮะจริงๆจากคนที่ทำงานคลุกคลีเกี่ยวกับอุปกรณ์พวกฮาร์ดแวร์ต่างๆแบบนี้นะฮะมาทำวิถีเกี่ยวกับการเกษตรรู้สึกยังไงบ้างทำไมเราหันกลับมาในเรื่องของธรรมชาติแบบนี้
ครับ มัน คือคือชีวิตมีสองแบบอีกแบบหนึ่งแล้วเราก็ไปทำหน้าที่ในเรื่องของหัวหน้างานเพราะอีกแบบหนึ่งก็
อืม
ทุกคนนะครับผมเชื่อเหอะมันหนีไม่พ้นทุกคนต้องเข้ามาในวงการการเกษตรเพราะตอนนี้
อือฮึ
พื้นที่ที่ดินทั้งโลก
ฮะ
มันเท่าเดิม
ครับ
แต่พื้นที่อาหารมันมีไม่ได้เพิ่มขึ้นมันมีลดลง
อืม
คนเพิ่มขึ้นทุกวันพอเพิ่มขึ้นขึ้นทุกวันปุ๊บ
อืม
อาหารไม่ได้เพิ่มขึ้นตามคนพื้นดินไม่ได้เพิ่มขึ้นตามคน
อืม
งั้นเราต้องมามาช่วยกันก่อนนะครับว่าคือจะทำอะไรก็ตามแต่ผมจะคิดเสมอว่ามันต้องเริ่มจากตัวเราก่อนถ้าถ้าเริ่มจากต้นเราตัวเราก่อนคนอื่นก็จะถ้าเห็นผลผลิตเราดีคนอื่นก็จะมาทำตามทำตามทำตามในที่สุด
ทำตาม อืม
น้ำมันจากที่เราเคยซื้อในลิตรละแพงๆเติมมาเมื่อกี้สี่สิบกว่าบาท
อ่า
ก็อาจจะลดลงมาก็ได้
นะฮะนี่คือแนวทางต่อไปนั่นเองครับแต่ว่ามีอีกหนึ่งโครงการของพี่ปานนะครับน่าสนใจเลยทีเดียวครับเขาจะทำมันสำปะหลังหนึ่งไร่ให้ได้
ยี่สิบตัน
ยี่สิบ ตันนะครับจะมีวิธีการอย่างไรติดตามได้ในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมและพี่ปานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สุดยอดปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตรามดเขียวลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตสนใจสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สี่ แปด แปด แปด